สวัสดีค่ะน้องมิลิน วันนี้เราเข้าสู่จักรยาน <laughs> จักรยาน <laughs> วันนี้เราเข้าสู่จักรวาลใหม่นะคะ นั่นก็คือจักรวาลของบ้านต้นไม้ อ่า พ่อเตรียมหนังสือเรื่องบ้านต้นไม้สิบชั้น มีทั้งหมดสิบสองเล่มนะคะ เป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นนะคะ โดย บูชิกะ เอซึโกะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยดีกว่านะคะ พ่ออ่านดูแล้วแม่รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ ที่เนื้อเรื่องจะอธิบายบ้านต้นไม้ว่าผ่านช่วงเวลาไปอย่างไร มีใครอยู่บ้าง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ใครอยู่บ้าง เราไปอ่านกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรื่องบ้านต้นไม้สิบชั้น เรื่องโดยบูชิกะ เอซึโกะ ภาพ ซูเอซากิ ชิเงคิ แปลโดย ภัทรอร พิพัฒน์กุล คุณลุงตุ่นเป็นผู้ดูแลบ้านต้นไม้ เขาชอบบ้านหลังนี้มาก บ้านหลังนี้มีลมพัดและมีแสงแดดโอบล้อม บ้านสิบชั้นยืนต้นสูงตระหง่าท่ามกลางทุ่ง ห้องของคุณลุงตุ่นอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ชั้นที่หนึ่งมีคุณหมาจิ้งจอกหนุ่มอาศัยอยู่ เขาอาจจะเหมือนเอาใจยาก แต่ทุกเช้าและเย็นเขาจะเล่นไวโอลินเป็นเพลงเพราะๆให้ฟัง ชั้นที่สองกับชั้นที่สามมีคุณพยาบาลกระต่ายเพื่อนรักสองตัวอาศัยอยู่ ชั้นที่สี่เป็นชั้นของคุณลิงซึ่งเป็นช่าง ถ้าหน้าต่างห้องไหนพังหรือประตูห้องไหนฝืด เขาจะช่วยซ่อมให้ ชั้นที่ห้ากับชั้นที่หกคือร้านอาหารของคุณกระรอกที่มีระเบียงเปิดให้ชมวิวด้านนอกได้ ชื่อร้านวอลนัท ส่วนชั้นที่เจ็ดกับชั้นที่แปดตอนนี้เป็นห้องว่าง ไม่มีใครอยู่ ฮึม ห้องว่างแบบนี้เหงาจัง อยากให้มีใครมาเข้ามาอยู่เร็วๆ ลุงตุ่นมองพลางคิด ชั้นที่เก้ามีคุณนกฮูก และชั้นที่สิบ มีคุณกระรอกบินอาศัยอยู่ ทั้งสองอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงไอคอกแคก หรือเสียงดังก๊อกแก๊ก เหมือนมีใครออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีใครสนใจ วันหนึ่ง ขอดูห้องว่างหน่อยได้ไหมครับ คุณนกปีกลายสก๊อตแวะมาถามที่บ้านต้นไม้ โอ้ ได้สิครับ เชิญเลย คุณลุงตุ่นบอก แล้วพาคุณนกปีกลายสก๊อตเข้าไปในบ้านต้นไม้ เชิญทางนี้ครับ เออ ชั้นที่แปด ห้องแคบไปหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเลือกชั้นเจ็ดไหมครับ อืม แต่ถ้าชั้นที่สูงกว่าก็น่าจะเงียบกว่านะ ถ้าอย่างนั้นชั้นที่แปดไหมครับ แต่ว่าก็อยากได้ห้องที่กว้างๆ ถ้าอย่างนั้นเลือกชั้นที่เจ็ดนะครับ ตกลงตามนั้นครับ วันที่คุณนกปีกลายสก๊อตย้ายเข้ามาบ้านต้นไม้ คุณลิงก็มาช่วยขนของด้วย เออ ดีใจจังที่คุณแวะมาอยู่ห้องนี้ ว่าแต่ของเยอะจังเลยนะ คุณนกปีกลายสก๊อตย้ายมาอยู่ไม่นาน เขาก็แต่งงานและพาเจ้าสาวมาอยู่ด้วย มีสมาชิกมาอยู่เยอะขึ้น ดีใจจังเลย คุณลุงตุ่นและเหล่าสมาชิกในบ้านจัดงานเลี้ยงฉลองกันที่สวน คุณนายนกปีกลายสก๊อตออกไข่มาสี่ฟอง ดีใจจัง ดีใจจัง จะมีเด็กๆน่ารัก ลืมตาดูโลกแล้ว เพื่อนๆดีใจมาก พากันถือดอกไม้ไปมอบให้คุณนายนก หลังจากวันที่ฝนตก มีเจ้างูแวะมาที่บ้านต้นไม้ เห็นว่ามีห้องชั้นที่แปดว่างอยู่ใช่ไหม เจ้างูดูดีใจ ชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นของนกปีกลายสก๊อตเหรอ มีไข่หรือยัง แย่แล้ว เจ้างูหวังจะกินไข่นกแน่ๆ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน คุณลุงตุ่นแอบกระซิบกระซาบกับพ่อครัวกระรอก พ่อครัวกระรอกรีบหิ้วถังน้ำขึ้นไปที่ชั้นที่แปด ก่อนที่ใครจะไปถึง เขาสาดน้ำจนเปียกทั่วทั้งห้อง คุณลุงตุ่นค่อยๆพาเจ้างูเข้ามาในห้อง แล้วพูดว่า อู้ ห้องนี้สภาพแย่เลยนะครับ คุณจะอยู่ได้ไหม โอ้ นี่มันแย่มากๆเลยต่างหาก เจ้างูโกรธแล้วจากไป ดีจังเลย ดีจังเลย ช่วยปกป้องไข่นกไว้ได้แล้ว ไข่ของนกปีกลายสก๊อตฟักเป็นตัวแล้ว ลูกนกส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวตั้งแต่เช้า แต่ไม่มีใครบ่นอะไร แม้แต่คุณลุงหมาจิ้งจอกที่ไม่สุงสิงกับใครก็ไม่ว่า พวกเรา ที่นี่มีสายลมและแสงแดดคอยโอบกอด เรารักบ้านต้นไม้มากกว่าที่ไหนๆ อีกไม่นานห้องที่ว่างก็คงมีสมาชิกใหม่มาอยู่จนเต็ม เป็นไงคะ ในที่สุดบ้านต้นไม้ ชั้นที่ ชั้นที่เจ็ดก็มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มด้วย แล้วก็มีลูกน้อยตัวเล็กๆทั้งสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าจะมีสมาชิกมาหรือเปล่า มาใหม่หรือเปล่า เพราะว่ายังเหลือชั้น ชั้นที่แปดยังว่างอยู่ แล้วเรื่องราวจะมีอะไรบ้างที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับบ้านต้นไม้หลังนี้ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะคะ ส่วนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพ่อคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักน้องมิรินเสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ